วัดทรงเสวยจังหวัดชัยนาทประชาชนเขาไปทำอะไรไปขอโชคจากไอ้ส้มฉุนไงจ๊ะ แม่วัดนี้ไม่ไปไม่ได้เพราะว่าคนมาแก้บนกันเพียบจริงๆเลยคุณ
เนาะ จริง
วัดทรงเสวยอำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทวันหยุดยาวแบบนี้
ครับ โอ้ยเป็นยาวมาก
มันยาวมากเลยหลายคนหยุดยาวเลยนะคะก็มีประชาชนจำนวนมากเดินทางไปขอพรขอโชคขอลาภซึ่งเมื่อจุดธูปอธิษฐานแล้วเนี่ยนะคะก็ไปกระซิบที่ข้างหูของไอ้ส้มฉุนเพื่อบอกกล่าวสิ่งที่ตัวเองเนี่ยต้องการ
ครับ
ทั้งในเรื่องของการงานความรักโดยเฉพาะ
เออ
โชคลาภ
<laughs>
คือพอสมหวังดังคำขอเนี่ยนะคะก็จะนำของมาแก้บนอย่างเช่นเนี่ยคุณดูของอะไรบ้างที่เขามาแก้บน
เออ
ของเล่นน้ำแดงขนม มีเยอะแยะมากมายรวมไปถึงเสื้อผ้าสีแดงและเนี่ยวิธีการขอคือต้องไปกระซิบแบบนี้
ใช่โอ้นี่ดูกองของเล่น
นี่คือของที่เอามาแก้บนคุณดูดิ
โอ้โห
รถบรรทุก
เยอะมากว้าวก็มีรถบรรทุกรถตักรถอีแต๊กรถแบ็คโฮมาหมดเลย
น้องใบตองคุณชิสาถ้าย้อนวัยตอนผมเป็นเด็กผมเห็นกองของเล่นแบบนั้นผมอิจฉานะ
ค่ะ
ใช่คุณอยากจะเป็นกุมารเลยใช่ไหมล่ะ
ใช่ไหมล่ะ
นั่นแหละเพราะว่าของเยอะมากไม่ใช่แค่ของคุณดูรถสปอร์ตเปิดประทุนกี่ที่นั่งมาหมดเลยและจากนั้นนะคะชาวบ้านเขาไปจุดธูปไอ้ส้มฉุนพารวยเพื่อลุ้นตัวเลข
โอ้โห ครับ
พอได้แล้วปั๊บก็ไปซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลกันและมีคนเคยถูกรางวัล20 งวดติด
โอ้ 20 งวด
เดี๋ยวนะ
ปาติโท
แค่งวดเดียวหรือ2งวดก็ยากแล้วอ่ะ
ดีใจแทบตายแล้วค่ะตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าวัดทรงเสวยเนี่ยเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายของนักเสี่ยงโชคในประเทศไทย
มีโอกาสก็ไปกัน